เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พี่นำเสนอเมนู กะทิแตงไทยนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำขนมไทยแบบโบราณแบบง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมนะคะ ช่วยกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยค่ะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ เอาละค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเตรียมแตงไทยกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้แตงไทยหั่นเต๋านะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมน้ำเชื่อมกันค่ะ โดยเราจะเติมน้ำลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป เกลือเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็พักให้เย็นค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ น้ำกะทิก็คือ เราก็ขูดมะพร้าวแล้วก็มาคั้นเอาน้ำกะทิสดนะคะ หรือว่าจะเป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชอบรับประทานเย็นๆนะคะ ก็สามารถใส่เกล็ดน้ำแข็งลงไปได้ค่ะ เอาละค่ะ มาชิมดูรสชาติกันนะคะ อืม หอมแตงไทยสุกมากๆเลยค่ะ รสชาตินะคะ เป็นเอ่อได้รสสัมผัสของแตงไทยแล้วก็มีรสหวานมันเค็มนิดๆนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบที่เย็นๆนะคะ สามารถใส่เกล็ดน้ำแข็งได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยค่ะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ